เมื่อไหร่นายทองอินมันจะมาเนี่ยแม่บ้านรู้ไหมมันไปไหน
เออ ไปซื้อส้มตำค่ะ
แล้วมันจะมาตอนไหน
What happened, honey?
เอ่อ What's happened is this Maya Hotel?
ตามที่ผมดูเอกสารของคุณเนี่ยนะครับ คุณสมบัติครบนะครับ แถมยังเรียนมาสูงอีกต่างหาก
ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
แต่งานของคุณเนี่ยเป็นงานต้อนรับลูกค้านะ คุณต้องตั้งใจนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
อ๋อและอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกคุณไปนะ ลูกค้าของเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาตินะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะท่านประธาน
ไหวนะ
ไหวค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวยังไงห้องเนี้ยผมจะมอบเป็นห้องให้คุณทำงานเลยก็แล้วกัน ส่วนเรื่องทำความสะอาดหรือตกแต่งอะไรก็แล้วแต่คุณได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็เรียกแม่บ้านได้เลยนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ยี่สกปรกมาก ฮัลโหลแม่บ้าน เข้ามาหาฉันหน่อยสิ เรียกไปตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นมาสักทีเลย นี่ฉันเรียกไปตั้งนานแล้วอะ มาช้ามัวทำอะไรอยู่
ขอโทษค่ะ
มาแล้วก็รีบทำ
ได้ค่ะได้ค่ะผู้จัดการ ผู้จัดการอยากได้อะไรบอกหนูเลยนะคะ
นี่แม่บ้าน แล้วทำไมห้องนี้มันดูรกดูเก่าดูโทรมจังเลย ฉันไม่ชอบ
อ๋อ
เธอต้องเปลี่ยนให้ฉันใหม่ด้วย
ได้ค่ะผู้จัดการผู้จัดการอยากได้อะไรบอกหนูเลยนะคะ
อันดับแรกแจกันดอกไม้ ฉันไม่ชอบต้องเปลี่ยนฉันชอบดอกไม้ช่อใหญ่ๆแล้วก็เป็นดอกไม้สดที่มีกลิ่นหอมเท่านั้น
อืมได้เลยค่ะแล้วค่าดอกไม้ที่ซื้อทุกวันเนี่ยต้องเบิกที่ผู้จัดการหรือว่าที่ใครเหรอคะ
ยิ้มไม่บ้านซื่อบื้อก็เบิกที่ฝ่ายบัญชีของโรงแรมสิและอีกอย่างนะฉันไม่ทานน้ำเปล่าต้องมีน้ำผลไม้ให้ฉันทุกเช้า
ได้เลยค่ะผู้จัดการเดี๋ยวจัดการให้เลยนะคะ
ได้ก็รีบทำเปลี่ยนแจกันดอกไม้ให้ฉันด้วย
ตอนนี้เลยเหรอคะ
อย่า
อ๋อค่ะ
อ้าวคุณแป้งทำอะไรอยู่ล่ะครับ
อ่า อ่าเติมนิดหน่อยค่ะเผื่อไปเจอลูกค้าจะได้สวยๆค่ะท่านประธานแล้วท่านประธานมาถึงเนี่ย ทำไมไม่โทรเรียกดิฉันขึ้นไปอะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับพอดีผมมีประชุมอ่ะ
ท่านประธานมีอะไรสั่งดิฉันไว้ได้เลยนะคะ
อืมคืออย่างนี้คุณแป้ง เอ่อคือช่วงบ่ายเนี่ยนะจะมีลูกค้าคนสำคัญมาจากต่างประเทศ เป็นลูกค้าเก่าแก่นะเขามาพักโรงแรมของเราในทุกปีเลยนะ
ค่ะ
ยังไงฝากคุณดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะท่านประธาน
อืมผมไปละ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ อ๋อ เบลบอย ฮัลโหลนายอิน เข้ามาพบฉันที่ห้องหน่อยสิ
ครับผู้จัดการ
เธอพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
ดีมากเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาที่โรงแรมของเราเธออย่าไปไหนนะ
อ๋อ ได้ครับ
กลับไปทำงานของเธอได้ละ
ครับผู้จัดการครับ
Hello. Oh, wow, darling. The hotel is so beautiful, very much. You right?
Yes, I see. It's
Okay.
so beautiful.
Yes. I'm sorry. Is this Maya Hotel?
เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
Mm. Wow. The place is uh, beautiful.
Yes.
I like flower.
ผู้จัดการคะผู้จัดการคะ ลูกค้าต่างชาติค่ะมาแล้วค่ะผู้จัดการ
เอ้าเหรอ แล้วนายทองอินไปไหนอะ
เอ่อไปธุระข้างนอกค่ะแต่ไม่รู้ไปไหนค่ะ
ตายแล้วกู
ผู้จัดการคะนี่เนี่ยเลยค่ะต่างชาติที่ที่บอกค่ะ
Hello. Uh, I'm Madam Mos and my husband come from Hong Kong. Is this Maya Hotel?
ตายแล้วกู อืม welcome welcome เมื่อไหร่นายทองอินมันจะมาเนี่ยแม่บ้านรู้ไหมมันไปไหน
เออ ไปซื้อส้มตำค่ะ
แล้วมันจะมาตอนไหน
What happened, honey?
Uh, uh, what's happened? Is this Maya Hotel?
เออ เขาก็ก็พอหนูพอจะสื่อสารได้ให้หนูพูดไหมคะ
แน่ใจนะว่าเธอพูดได้ เป็นแค่แม่บ้านเนี่ยนะ จบอะไรมายะ ระวังจะพูดผิดพูดถูก ถ้ามีปัญหาเธอต้องรับผิดชอบนะ
เออค่ะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ Um, Madam, I'm sorry <laughs> to keep you waiting for a long time. So the receptionist is busy right now.
Okay.
And and this is the Maya Hotel.
Okay.
Welcome, Madam and your husband.
Okay. <laughs> Thank you. Nice to meet you.
Oh,
Yeah.
welcome to Thailand and the Maya Hotel.
I'm booking a penthouse room. Okay.
Okay.
แม่บ้าน เขาถามว่ายังไงนะ
เขาบอกว่าเออเพนท์เฮาส์อะค่ะห้องเพนท์เฮาส์ที่จองไว้โอเคหรือยังคะ
บอกมาดามไปว่าเตรียมให้เรียบร้อย
อ๋อ Madam, the penthouse that you reserve, everything is fine.
Thank you.
Yeah, I so tired.
Okay.
I want to take a bath.
Okay. Um, I'm sorry. Can you take us to our room?
Oh, my pleasure. Please follow me this way.
Okay. Thank you, my darling. Let's go. Uh, sorry. Who is she?
Ah, she is a manager.
Manager? Yes. Oh, wow. Okay.
โอ้ยเกือบตายเลยกู
อ๋อคุณแม่จิ
โอ้ เวลคัมค่ะท่านประธานค่ะ
อืมเออแล้วคุณมดมาดามที่เป็นเอ่อลูกค้ารายใหญ่ของเรามาถึงโรงแรมหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธานค่ะ เราให้พนักงานของเราพาไปที่ห้องเพนท์เฮาส์เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธานค่ะ
โอเค
รอดตายอีกรอบแล้วกู ขอโทษค่ะท่านประธาน พอดีติดต้อนรับลูกค้าค่ะ
เออผมมีเรื่องจะแจ้งนะครับ พอดีมาดามมดเดี๋ยวได้กลับฮ่องกงไปแล้วนะครับ แล้วเขาฝากขอบคุณพนักงานที่ต้อนรับเขาดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เห็นไหมล่ะคะท่านประธานค่ะ มาดามมดต้องถูกใจโรงแรมและการบริการของเราเป็นอย่างมากค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาดามมดเนี่ยเขาได้ฝากของกำนันเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นนาฬิกา แล้วก็จดหมายฉบับหนึ่งนะครับ ให้พนักงานที่แบบต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะครับ
อุ๊ยขอบพระคุณมากค่ะ มาดามมดช่างมีน้ำใจเหลือเกิน
ไม่ใช่คุณครับ
อ้าว ไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครล่ะคะ
นี่ครับคุณแม่บ้าน
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ค่ะท่านประธาน
Thank you, my darling. Let's go. Uh, sorry, who is she?
Ah, she is a manager.
Manager. Okay.
อืม คุณแม่บ้านครับ มาดามมดเนี่ยเขาฝากนาฬิกา แล้วก็จดหมายนะครับ ไว้ให้คุณแม่บ้านด้วยนะครับ รบกวนอ่านให้ผมฟังทีครับ
ค่ะ อ่านจดหมายเลยนะคะ
อ่านเลยครับเพราะผมรอฟังอยู่
Thank you maid who served me and my husband very well. <laughs> Thank you for the impressive service. See you next time.
เออคุณแป้งครับ ผมว่าคุณเนี่ยควรจะพิ
ตายังไม่ได้กินข้าวเลยลูก
ให้หนูทำยังไงอะตา
เนี่ยปลาในบ่อเยอะแยะจับมาปิ้งมาย่างกินบ้างก็ได้
ภาษีหนูพาไปจับปลาไปไหม
หนิง นี่แกว่างมากหรือไงเนี่ยฮะ ถึงมานั่งกับอีตาแก่เลอะเลือนคนเนี้ย
ว่าเมื่อไหร่แกจะเลิกเรียกตาของแกว่าอีตาแก่สักที ยังไงเขาก็เป็นตาของแกไหม
แกเคยเห็นว่าฉันอะเป็นหลานบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นว่าฉันเป็นหลานเลย ตั้งแต่ความจำดีจนถึงความจำเลอะเลือน ถ้าไม่รับปากพ่อกับแม่ไว้นะ ก็คงเอาพาไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วแหละ
นี่ว่าแกคิดขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมแกไม่คิดว่าบ้านที่แกอยู่ทุกวันเนี้ยก็บ้านตา ที่ที่แกยืนอยู่ตรงเนี้ยก็เป็นของตาเขา
ก็ใช่ไง ถ้าหาพินัยกรรมไม่เจอนะ ทั้งบ้านทั้งที่ดิน ก็ต้องถวายวัด แกกับฉันก็จะอยู่ได้แค่ตาตายอะตาเลอะเลือนแบบเนี้ยจะหาพินัยกรรมเจอไหมก็ไม่รู้เลย
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ ฉันกับแกก็ทำงานแล้ว แกก็แต่งงานแล้ว แล้วก็ไปอยู่บ้านพี่ออฟแล้ว ฉันก็แค่ซื้อบ้านใหม่ ส่วนบ้านหลังเนี้ยก็ยกให้วัดไป ได้บุญอีกด้วย
แกคิดแบบนี้ได้จริงๆหรอ แม่พาจริงๆนะจ๊ะ
ไปไปไป อีกคนบ้า ไล่แหนไป นกหู ไป
โอ้ยแต่แก่แกนะสิบ้า มีสมบัติแทนที่จะยกให้หลาน ดัน ไปถวายวัด โอ๊ย
ไป
บ้าเอ้ย
พอเถอะวา
แต่แก่เลอะเลือน
ไป
อย่าไปสนใจคนพวกนี้เลย
แต่แก่เลอะเลือนโอ๊ย
ไปเถอะ
ไป
ใจเย็นๆนะคะตา ยังไงอ่ะ หนูก็ไม่ยอมให้วามันพาตาไปไหนทั้งนั้นแหละ ยังไงตาก็ได้อยู่บ้านของตานะ
เมื่อก่อนวาเคยคิดนะ ว่าบ้านหลังเนี้ยจะเป็นของวา ตาเคยบอกไว้ ว่าจะยกบ้านสวนให้กับหนิง แต่ดูตอนนี้สิ วาไม่เหลืออะไรเลย ถ้าเกิดหาพินัยกรรมไม่เจอ สมบัติทุกอย่างต้องถูกยกให้กับวัด
ไม่เป็นไรนะวา เดี๋ยวคุณไปอยู่บ้านผม คุณอยากได้อะไรอ่ะผมให้คุณได้ทุกอย่าง อย่าคิดมากนะ อืมงั้นเอาอย่างนี้ วันเนี้ยเดี๋ยวผมพาคุณไปช้อปปิ้งดีไหม
ดีค่ะ
ไป
กินข้าวกันดีกว่าค่ะตา
ตายังไม่กินหรอก ตาจะรอยาย
ยายไหนคะตา
ยายอ่ะเขาจะมารับตาไปอยู่ด้วยแล้วนะ
นี่แก ฉันได้ยินตาเล่าให้ฟังว่ายายอ่ะจะมาเอาตาไปอยู่ด้วย ฉันฟังแล้วฉันขนลุกมากเลย
ก็คงใกล้ตายแล้วมั้ง ก็ดี จะได้หมดเวรหมดกรรมกัน ฉันก็ไม่อยากจะอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ในเมื่อก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วอะ
เมื่อไหร่แกจะเลิกคิดแบบนี้สักที แกควรจะสงสารตามากกว่าที่แกเกลียดตาซะอีกนะ แกรู้ไหม ถ้าตาไม่สร้างบ้านหลังนี้เอาไว้อะ ป่านเนี้ย แกก็ได้อยู่ห้องเช่าไปแล้ว
แล้วได้อยู่ตลอดไหม ก็ได้อยู่แค่รอตาตายเท่านั้นน่ะ พอพอแกเลิกพูดเรื่องนี้กับฉันสักทีเถอะ ปวดหัวอะ
ตาจ๊ะ กินข้าวจ้ะ ตา วันนี้หนูเอา ผัดกะหล่ำปีที่ตาชอบมาอีกนะ ตาจ๊ะ ตื่นได้แล้วจ้ะ ตา ตาจ๊ะ ตื่นไปกินข้าวจ้ะ ตา ตาจ๊ะ ตา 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 ตาตื่นมาก่อนตา ใครก็ได้ช่วยตาหนูด้วยค่ะ ตา ตาอย่าเพิ่งทิ้งหนูไปนะตา ตาตื่นขึ้นมาสิ
โอ๊ย เลอะเทอะไปหมด เราจะเริ่มเก็บยังไง
วางเก็บฝั่งนี้แล้วกัน
อยากเก็บเลยเหรอ นั่นอะไรอ่ะ
พินัยกรรมของตา
ที่แท้ ก็อยู่ในเสื่อผืนเก่านี่เอง ทีเนี้ย แกเห็นหรือยัง ว่าตารักแกมากขนาดไหน
ฉันเข้าใจผิดมาตลอด ว่าตารักฉันน้อยไปกว่าแก
แต่มันก็ยังไม่สายเกินไปที่แกจะขอบคุณ ตอนเนี้ยตาคงอยู่บนสวรรค์ และดีใจมากที่แกเข้าใจตาว่าตารักแกมากขนาดไหน
วาขอโทษนะคะตา ที่เข้าใจผิดตามาตลอด วารู้แล้วว่าตารักวาเท่ากับหนิง นับจากนี้ไป วาจะดูแลสมบัติตาให้เป็นอย่างดี และจะดูแลบ้านหลังนี้ เก็บรักษาไว้ให้เป็นตัวแทนตาตลอดไปค่ะ